มีคำถาม อะไรไหมคะ
สั้นๆนะครับ ในเรื่องของที่มีการลงชื่อ ของสสและสวเพื่อ ส่ง ให้สภามีมติส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่การยื้อเวลานะครับผมเห็นมีการพาดหัวข่าวว่าเป็นการยื้อเวลานี่เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับเพราะกระบวนการพิจารณารัฐธรรมนูญยังเป็นไปเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับก็คือวันที่สิบเจ็ด ก็จะมีการพิจารณารัฐธรรมนูญมีการลงมติ ไปตามเวลาเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเสียเวลามากกว่าเดิมนะครับ แต่ที่ต้องทำอย่างนี้นะครับที่ต้องมีการลงชื่อเพื่อให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เพราะสส และสวเห็นว่าเมื่อมีข้อสงสัยในเรื่องว่าการที่เราจะ ตั้งสสรมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ยทำได้หรือไม่ ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับมีคำถามนี้มากโดยเฉพาะในหมู่สวที่มีการอภิปรายและตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้นะครับ เราจึงมีความเห็นพ้องต้องกันว่า ควรจะส่งเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยให้เป็นข้อยุตินะครับเพื่อให้สวมีความมั่นใจ และร่วมลงมติเห็นชอบรับหลักการ ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ครับถ้าเราไม่มีการดำเนินการอย่างนี้ ก็จะมีสวหลายคนรู้สึกว่าไม่สบายใจและอาจจะไม่ลงมตินะครับ จึงต้องทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้การกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่เราต้องการเนี่ยเป็นไปได้ เข้าใจใช่ไหมฮะ เป็นข้อตกลงหรือเป็นเป็นความเห็นพ้องต้องการของสสและสวที่เราต้องยื่นเรื่องนี้เพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้รับความเห็นชอบจากสวนะครับจึงต้องมีการดำเนินการเพื่อให้มีการส่งเรื่องให้ตีความโดยศาลรัฐธรรมนูญ เพราะถ้าไม่ทำเรื่องนี้ผมว่าโอกาสที่รัฐธรรมนูญจะผ่านความเห็นชอบโดยเฉพาะของสวเนี่ยค่อนข้างยากครับเพราะมีความวิตกกังวลในเรื่องนี้มากครับ
หมายหมายความว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่สวมาคุยกับสสของพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมว่าต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก่อนเขาถึงจะมีความมั่นใจในการลงมติ
ใช่ครับ คือเรา มีความวิตกกังวลตั้งแต่การอภิปรายในสภานะครับรวมถึงในคณะกรรมาธิการก่อนรับหลักการเนี่ยสว หลายคนมีความวิตกกังวลว่ารัฐสภาเนี่ยไม่มีอำนาจ ที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการตั้งสสรมาร่างใหม่ทั้งฉบับนะครับ และเขาจะไม่โหวตรับหลักการในเรื่องนี้ในการตั้งสสร เราก็เลยมีความเห็นว่าเพื่อให้ข้อเรื่องนี้เป็นข้อยุติ เราก็มาร่วมกันลงชื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ชัดเจนไปเลยว่าทำได้ไม่ได้นะครับ แต่ไม่เกี่ยวพอทำเรื่องนี้เสร็จก็ทำให้สวเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าโอเคเขาก็พร้อมที่จะอนุมัติรับหลักการ ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ตั้งสสร รับหลักการไปก่อนแต่ส่วนศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าทำได้หรือไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องของสภาแล้วนะเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะว่าไปตามข้อเท็จจริงทางกฎหมายนะครับแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา ในการรับหลักการนะครับและไม่มีการยื้อเวลาเลยเพราะไม่ได้เสียเวลาไม่ได้ช้าไม่ได้ทำให้เวลาในการพิจารณาล่าช้าลงไปแต่อย่างใดเลยนะครับ ก็อยากให้ทำความเข้าใจด้วยนะครับ
อ่าแม้แม้แม้ว่าทางพรรคพลังประชารัฐทั้งสวจะพยายามบอกว่าไม่ได้ยื้อเวลา แต่ประเด็นเนี้ยฮะกลัวเกรงไหมครับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่เขาเรียกร้องให้แก้ไขอยู่เนี่ยอ่าจะไม่ได้มองเห็นแบบเดียวกับเรา แล้วมันจะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองนอกสภามันร้อนแรงขึ้นไปอีกนะ
ผมไม่ได้กลัวนะครับ คิดว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับ ผู้ชุมนุมก็มีหลายหลายกลุ่มนะครับ ก็มีความคิดที่หลากหลาย นะครับ เราไปฟังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ แต่ที่ทั้งหมดที่ทำเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชุมนุมนะฮะเรามองที่หลักการว่าอยากจะให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปได้อย่างถูกต้องนะครับ ถูกต้องคือไม่มีไม่มาตกตอนหลัง เช่นเราดำเนินการไปแล้วเนี่ย แล้วเกิดตอนหลังมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าที่เราทำมาทั้งหมดมันผิดหมดเลยอย่างเงี้ย ก็ยิ่งเสียเปล่าไปครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เราส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยอำนาจหน้าที่ การตั้งสสรเนี่ยทำได้หรือไม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ ที่มีความถูกต้องนะครับ เป็นสิ่งที่ควรจะทำอย่างยิ่งครับเพื่อให้เกิดกระบวนการนี้ทำแล้วมันมีความชัดเจนและเป็นประโยชน์ ที่สำคัญก็คือทำให้การรับหลักการวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยจะเกิดขึ้น นะครับ